เราเฮ็ดอีหยังหมกปลาอีหยังเรา
มาเถิด
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เบลไปส่งของมาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ มากับเด็กๆด้วยเพราะว่ามันเป็นวันหยุดใช่ไหมล่ะเบลก็เอาลูกมาด้วยเนาะช่วงตอนบ่ายเขาก็จะนอนกลางวันกันทุกคนขับรถมาก็นอนหลับกันอยู่สองคนนะคะเบลส่งของเสร็จแล้วลูกยังไม่ตื่นเลยทุกคนบ่ทันตื่นเบลก็เลยแบบตอนแรกว่าจะพาไปแวะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเดี๋ยวจะไปซื้อของกันใช่ไหม แล้วคราวเนี้ยลูกก็ไม่ตื่นเบลก็ไม่อยากจะปลุกเบลก็เลยขับรถมาที่สวนสาธารณะที่เบลเช่าห้องอยู่แต่ก่อนอ่ะมันจะอยู่ใกล้สวนสาธารณะมีสระน้ำลมพัดเย็นดีมากทุกคนเบลก็เลยพาลูกจอดรถที่ตรงนี้แหละให้ลมพัดโกรกแล้วก็พากันนอนเนาะนอนอยู่ตรงเนี้ยประมาณเกือบ20นาทีนะทุกคนบ่ตื่นเลยทุกคนแล้วมันไม่ค่อยมีคนอ่ะใช่ไหมก็มีคนบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนี่ยทุกคนแล้วลมมันก็พัดแบบบรรยากาศแบบอู้ยดีมากทุกคนสระนงสระน้ำแบบชิลมากเด็กๆเขาก็นอนไปนะคะบรรยากาศดีดีค่ะนอนไปสักพักเกือบประมาณ20นาทีพี่อดินก็ตื่นค่ะพี่อดินตื่นขึ้นมาแล้วโอ้ยหน้าตาคนหัวก็ตื่นทุกคนค่ะ <laughs> มันเป็นบ่สวงบ่เซิงมันเป็นจังใดก็บ่รู้ <laughs> น้องอนาตื่นช้ากว่าเพื่อนทุกคนวันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะที่เบลถ่ายคลิปไว้ก็เป็นวันเสาร์ทุกๆวันพุธกับวันเสาร์เนี่ยข้างๆโรงเรียนน้องอนาน่ะเขาจะมีตลาดนัดทุกคนเป็นตลาดนัดคลองถมก็จะมีคนมาขายของเยอะมากๆกับข้าวเสื้อผ้า everything มีหมดนั่นแหละแล้วทีเนี้ยเบลก็รอให้ลูกตื่นเนาะก็ตอนนี้ก็เป็นบ่ายประมาณบ่ายสองเกือบบ่ายสามแล้วถ้าเราไปประมาณบ่ายสามบ่ายสี่อย่างเงี้ยของก็จะเยอะคนก็จะเดินพลุ่งพล่านเบลไปตลาดมาเบลได้ไส้ย่างทุกคนได้ไส้ย่างมากินกับตำบักหุ่งโอ้ยสุดยอดเลยเป็นอีหยังที่แบบเลอค่ามากค่ะทุกคนค่ะไปตลาดเบลก็ไปซื้อเคบับทุกคนมันจะเป็นแป้งตอร์ติญ่าสีขาวแผ่นสีขาวนะเอาเขาแล้วเขาก็จะทำแบบเป็นไก่เอาไปย่างใช่ไหมเขาเรียกว่าเคบับเนาะอดินกับอนาชอบกินมากๆเลยทุกคนมีแบบใส่ซอสเผ็ดด้วยกับไม่ใส่ซอสเผ็ดเบลก็ซื้อมาให้อดินกับอนาคนละชิ้นนะคะไม่แบบไม่ใส่ซอสเผ็ดเนาะแต่เอาไว้กินตอนเย็นเขาบอกว่าเขาจะกินองุ่นก่อนมาหอดกับมาพอปลากระป๋องพี่อดินก็ปั้นข้าวเหนียวกินกับปลากระป๋องเลยค่ะน้องอนาก็ love องุ่นไซมัสคัตมากทุกคนองุ่นน่ะเป็นของโปรดเขาเลยองุ่นแตงโมนี่คือแบบสตรอเบอรี่นี่ปะโถขันมีสตรอเบอรี่มีองุ่นมีแบบว่าแตงโมนี่ไม่กินข้าวก็ได้ค่ะกินแต่ผลไม้ก็ได้เนี่ยถ้ามีองุ่นไซมัสคัตนะทุกคนดึงกินดึงกินแล้วมันเม็ดมันไม่ค่อยมีด้วยนะองุ่นไซมัสคัตอ่ะมันเนื้อกัดเข้าไปเนื้อมันฉ่ำมากทุกคนโอ้ยแซ่บเพียงเบลมาถึงที่ไทยครั้งแรกนะทุกคน วิ่งตรงไปหาองุ่นไซมัส อยากซิมแฮง เพราะว่าอยู่นู่นมันก็มีแต่องุ่นธรรมดาใช่ไหม องุ่นทั่วไปนะ แต่ว่าองุ่นไซมัสคัดใหญ่ๆ นี่มันบ่ค่อยมี มันก็เลยไม่ได้กินทุกคน มาฮอดเว้ย ละเลงเอาแซ่บแฮงค่ะทุกคนค่ะ ตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บ วันนี้มาเด้อ มากินข้าวนำกันค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็มีผักบุ้งที่ป้าเบลผูกไว้นะทุกคน โอ้ย กินใส่กันนะ สุดยอดมากเลย กลับมาอยู่บ้านรอบนี้ทุกคน เบลรู้สึกเบลมีความสุขมาก แล้วก็อยู่ติดบ้านมากกว่าครั้งก่อนนะ เมื่อก่อนเบลอยู่ไม่ติดบ้าน แล้วก็ไม่ค่อยชอบอยู่บ้าน เป็นกังวล เป็นพะว้าพะวงกับอย่างอื่นซะมากกว่านะ แต่ว่าตอนนี้พอเราไปเจออะไรมาเยอะๆ เราก็มาอยู่บ้านใช่ไหมทุกคน เบลมีความสุขมาก ได้กินตำบักหุ่ง ได้อยู่กับลูกกับหลานอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็เป็นอะไรที่เอนจอยมาก แล้วก็ไม่คิดมีเรื่องคิดอะไรมากมาย อะไรที่มันแบบว่าท็อกซิกเข้ามาในชีวิตเบลอะ เบลกำจัดออกไปได้โดยสิ้นเชิงเลย เมื่อก่อนเบลเครียด เครียดทุกคน จักว่าหยังอันเครียดอันนู้นก็เครียดอันนี้อยู่ มันไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะ แต่พอมาอยู่บ้านรอบนี้รู้สึกว่ามีความสุขมาก บ่ต้องพะเวอพะวังอิหยัง ทำอะไรก็ทำตามใจเราสั่งไปเลยเนาะ ถ้าแบบรู้แบบนี้คงทำตั้งนานแล้ว แต่ว่าคนเราอ่ะมันก็แบบว่าไม่เจอกับตัว บ่เห็นโลงศพก็บ่หลั่งน้ำตา คือเขาว่าล่ะทุกคนค่ะ พอได้ไปเจออะไรมามากมาย ประสบการณ์ของเราอะ มันเป็นบทเรียนที่ดีมากๆ แล้วก็สอนให้เราแบบอดทนสู้ แล้วก็พอมาอยู่แบบเนี้ย พอได้อยู่คนเดียว อยู่กับลูก ใช้ชีวิตคนเดียว ตัดสินใจคนเดียว บ่ต้องมีอันนั้นอันนี้ บ่ต้องพะเวอพะวังกับไผ เราก็แบบอยู่แบบมีความสุขมาก มันเป็นอีหยังที่อธิบายบ่ถูกอะทุกคน ต้องแบบมันเป็นอะไรที่แบบมีความสุขมากๆเลยนะ มาอยู่บ้านรอบเนี้ย มีบ้าน ทำบ้าน แล้วก็เลี้ยงลูก ทำงานอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็โฟกัสแต่เรื่องนี้ เรื่องอื่นก็คือเบลตัดออกไปเลยนะ หลายๆคนก็เป็นห่วง เบลก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันด้วยดีเสมอมา เรื่องนั้น เรื่องหย่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ทุกคน เบลคิดไว้แล้ว แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในหัวเบลนี่แหละ เบลคิดไว้แล้ว แต่ว่ามันยังพูดออกไปให้ทุกคนฟังไม่ได้นะคะ ทุกคนค่ะ เบลก็อยากให้ทุกคนเข้าใจในจุดนี้ด้วย ถามว่าเบลคิดไหมเรื่องนี้เรื่องนั้น คิดนะทุกคน เบลคิดอยู่ในหัวเบลแน่นอน แล้วก็เบลตั้งรับไว้อย่างดีแล้ว ขอให้ทุกคนมั่นใจเถอะว่าเบลอะตัดสินใจเดินก้าวออกมา แล้วเบลไม่หันหลังกลับไปเนี่ย เบลตัดสินใจแล้วก็ไตร่ตรองมาสุดๆแล้วทุกคน คือมันสุดแล้ว แล้วก็มันค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟมากเรื่องนี้ แล้วก็มันเป็นแบบ มันเป็นเรื่องเอกสารนะทุกคน มันต้องเก็บเป็นความลับนิดนึง แล้วก็ถ้ายังไม่ถึงเวลาน่ะ เราก็ยังเปิดไม่ได้ เพราะมันจะเปิดน่ะ ยังไงมันก็ปึ้งอยู่ดี แล้วก็อยากให้มันจบด้วยดี ไม่อยากให้มันแบบว่ามีอะไร toxic ให้ความรู้สึกลูกมันเครียดกับเราไปด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ อยากให้มันแบบไปด้วยกันด้วยดี แล้วก็จบด้วยดี ในความคิดของเบลนะ ที่เบลคิดไว้ แต่ อนาคตเราไม่รู้พอถึงวันมันจริงๆอ่ะเบลไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงมันจะออกมาในรูปแบบใดเบลก็ยังพอมองภาพบ่ออกแต่ก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นไปด้วยดีนะคะทุกคนค่ะเพื่ออนาคตของลูกแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างอนาคตเราด้วยใจเฮานำแล้วก็การเป็นอยู่เราเกิดมาชีวิตเดียวทุกคนเกิดมาชาตินี้ชาติหน้าจะสิได้เกิดอีกบ่เบลขอทำตามใจตัวเองบ้างแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เบลจะทำได้นะคะเรื่องนั้นอ่ะ เบลคิดไว้นานแล้วทุกคนเบล คิดไว้ในหัวแล้วก็เก็บความรู้สึกเอาไว้ในหัวเรียบร้อยแล้วก็ตั้งรับมันเป็นอย่างดีนะคะทุกคนค่ะที่เบลตัดสินใจหลายๆวันเมื่อก่อนเบลไม่ลงคลิปนู่นนี่นั่นใช่ไหมทุกคนเบลคิดนะเบลคิดแล้วก็เบลไตร่ตรองมาแล้วมาเบลสิจัดการให้มันเด็ดขาดนะคะทุกคนค่ะแล้วตัวเบลเองอ่ะเบลไม่เคยพูดคำว่าเลิกกับใครก่อนนะทุกคนถ้าเบลพูดเบลทำจริงๆเบลบ่เคยว่าแบบนี่นี่นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่เบลก็เป็นคนที่แบบครอบครัวไม่สมบูรณ์พ่อแม่บ่ได้อยู่นำกันเฮาอยู่นำตานำยายเราก็อยากมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์ให้ลูกพยายามแล้วก็ ดึงรั้งทุกอย่างประคับประคองให้มันไปในทางที่ดีแต่วันหนึ่งคนเราอ่ะแม่นเบิดเวรเบิดกรรมต่อกันมันก็ต้องได้ถอยออกมาจากกันอยู่ดีแต่เรามีลูกใช่ไหมทุกคนมันก็ยังมีห่วงเรื่องลูกอยู่ด้วยแต่เบลเองอ่ะก็คืออยู่ในฐานที่เข้าใจทุกๆคนนั่นแหละว่าเป็นห่วงอยากจะให้เราอยู่ในอะไรอย่างเงี้ยคือเบลมีความสุขมากตอนที่อยู่ที่บ้านตอนนี้นะเบลไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งอะไรด้วยเลยแล้วก็เรื่องแฟนเรื่องเบลไม่อยากมีเบลอยากอยู่แบบนี้เบลมีความสุขแล้วอยู่คนเดียวก็ได้มีเพื่อนมาบ้างไม่มาบ้างอะไรเงี้ยเราก็อยู่ไปอยู่กับทุกคนอย่างเงี้ยแหละมีอะไรก็เล่าให้ทุกคนฟังแบบนี้เบลมีความสุขมากๆเลยนะทุกคนอนาคตจะเป็นยังไงเบลไม่รู้หรอกเราก็แก้ไขเป็นวันๆเอาให้มันแบบไปเลยไปตามที่มันจิเป็นแต่ละมื้อเราก็ถ้ามันมีปัญหาเราก็แก้ไปตรงนี้ถ้ามันมีความสุขเราก็ทำให้มันแบบสุขมากๆไปเลยนะในความรู้สึกเบลคิดแบบนี้นะทุกคนตอนนี้เลยนะชีวิตในชนบทก็เป็นแบบนี้นะทุกคนแถวบ้านสวนแถวบ้านนอกเนาะบ้านเบลอ่ะก็จะติดกับภูเขามีสวนทำไร่ทำนานี่จะเยอะมากๆแล้วเบลอ่ะอยู่ไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะทุกคนค่ะขับรถไปที่วัดแป๊บนึงก็เป็นภูเขาแล้วก็คือมีต้นไม้มีแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยตรงที่ที่เบลอยู่นะทุกคนใช้ชีวิตแบบ สมถะแล้วก็ไม่หวือหวาอะไรมากมายนะเบลกินข้าวที่บ้านพี่เนี่ยตำส้มตำแค่นั้นเบลก็อิ่มแล้วเหมือนที่เบลเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยกินแค่นั้นจำนั้นเบลก็อิ่มแล้วแล้วก็มากินกันหลายๆคนเนี่ยแย่งกันกินก็อร่อยมากข้าวเที่ยงเบลไม่ได้กินเบลก็กินแค่รอบประมาณ4 โมงเนี่ยตอนเย็นเบลก็ไม่เอาอะไรแล้วกลับมาบ้านก็มาทำความสะอาดบ้านมันเป็นอีหยังที่แบบใช้ชีวิตแบบ enjoy มากเลยนะทุกคนมันเป็นอีหยังที่แบบว่าเมื่อก่อนทำไมเบลไม่คิดได้แบบนี้นะทุกคนเมื่อก่อนนะชอบไปอยู่ในโลกแห่งแสงสีเสียงชอบมีเพื่อนเยอะๆชอบแบบมีคนมาคุยเยอะๆอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกวันเนี้ย เพื่อนมาบ้างไม่มาบ้างก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่บ้านอะไรเงี้ยเรามีหน้าที่หลักก็คือเราก็เลี้ยงลูกเฮ็ดงานทุกคนมีหน้าที่เป็นของตัวเองที่แบบจะต้องทำงานหาเลี้ยงชีพตัวเองเลี้ยงครอบครัวแต่ละคนมีแบบพันธะบ่คือกันนะตัวเองเบลก็ธรรมดานะทุกคนบ่คิดอีหยังที่มันแบบมากมายมีก็มีมีก็กินบ่อีหยังมากมายกับเรื่องรถยนต์อะไรเหมือนกันนะทุกคนเบลคิดว่าเบลขี่รถพ่วงเนี่ยโอ้คือดีมากเลยนะ <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบไม่ต้องเติมน้ำมันเยอะไม่ต้องเสียค่าซ่อมบำรุงเยอะเราไม่ต้องแบบคิดค่าแบบว่างวดคุณนู่นนี่นั่นบ่ต้องคิดเรื่องเดียวก็คือเรื่องบ้านให้มันจบเร็วๆมันจะได้เป็นของเฮาเร็วๆนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าป้าเบลอะแกก็ไม่ได้ fix อะไรมากนะทุกคนว่าต้องแบบทุกงวดต้องอะไรอย่างเงี้ยแกบอกเบลตั้งแต่เราคุยกันตอนแรกแล้วแกบอกว่าถ้าเดือนไหนไม่มีหรือเดือนไหนไม่พออะไรอย่างเงี้ยแกบอกเลยว่าให้โทรไปบอกว่าเดือนนี้ไม่ได้จ่ายนะเดือนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้กันแล้วคือเล่าให้ฟังเลยไม่ต้องแบบว่าพยายามฝืนตัวเองคือใช้ชีวิตให้มันมีความสุขไปเลยอันนี้คือป้าเบลบอกมานะทุกคนแกบอกว่าให้จอยไปเลยกับบ้านดูแลบ้านดีแล้วก็ จ่ายงวดอะไรเงี้ยถ้าไม่มีก็บอกกันดีๆแกเข้าใจเรานะทุกคนบ่เข้าใจจังไดเขาก็เลี้ยงเรามาแต่น้อยเท่าใหญ่เราก็เป็นเหมือนลูกสาวคนหนึ่งนะคะทุกคนแกก็เอ็นดูเราเอ็นดูหลานสงสารเฮานำอะไรเฮานำนะทุกคนแล้วก็เป็นของเราด้วยคือกันอยู่ในเครือญาติเดียวกันแกก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากนะทุกคนมีกระจายบ่มีก็บอกกันดีๆแกบอกกับเบลแบบนี้นะทุกคนวันนี้ก็ไปตีแบดด้วยทำงานบ้านด้วยเล็กๆน้อยๆนะทุกคนเก็บกวาดห้องครัวบ้างก็มาพาลูกไปอาบน้ำตัวเองก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะเบลก็จะมาปัดที่นอนให้เด็กๆนอนเพราะตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วค่ะเบลให้ลูกเล่นโทรศัพท์อยู่นะทุกคนก็คือเล่นเกมหรือว่า ดูการ์ตูนอะไรของเขาเนี่ยก็คือตั้งแต่ เลิกโรงเรียนมาใช่ไหมเบลกว่าจะกลับมาถึงบ้านนะก็ประมาณมืดค่ำแล้วก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้เขาก็จะเล่นแล้วก็2 ทุ่มก็เป็นเวลาที่เขาต้องปิดโทรศัพท์แล้วก็คือเขาต้องนอนเบลก็ฟิกให้ลูกนอนแบบนี้เลยแล้วตัวเราเองก็ทำงานมาเหนื่อยเฮ็ดงานบ้านเฮ็ดงานแพ็คของเนี่ย เราก็เหนื่อยเราก็หลับไปพร้อมลูกตื่นมาอีกทีตอนเช้าทุกวันนี้ตื่นได้ปกติแต่เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยข่อยคือตื่นยากแท้10 โมงเบลยังไม่ตื่นเลยนะทุกคนใครเสียงดังเนี่ยเบลตะโกนด่าด้วยนะแต่ว่าตอนนี้ไม่ก็คือตื่นเลยระฆังวัดดังเป้งเป้งเนี่ยรู้สึกตัวแล้วเขาต้องตื่นขึ้นมาแล้วไปต้มน้ำบ้างถ้าวันไหนหนาวเด็กๆก็ต้องอาบน้ำอุ่นไปโรงเรียนถ้าวันไหนเป็นวันหยุดก็จะทำกับข้าวเนาะให้ลูกกินไอ้มันอิ่มหนำสำราญมีประโยชน์นะคะเราว่างๆเราก็แบบนี้เลยชีวิตประจำวันก็ไม่ได้มากมายอะไรค่ะทุกคนก็อยู่กับลูกกับเต้าไปแบบเนี้ยพาลูกเข้านอนเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะเด็กเขาก็อาบน้ำเรียบร้อยนะทุกคนเราก็มาปั่นหูกันบ้างทำความสะอาดใบหู พี่อดินน่ะเป็นคนที่แบบมีขี้หูที่มันแบบเป็นน้ำๆอ่ะทุกคนมันก็สิเปื่อยออกมาต้องทำอยู่ตลอดนะ แต่อันนาเขาจะเป็นแบบแห้งๆอ่ะทุกคนไม่ไหลออกมาเหมือนของพี่อดินอ่ะ พี่อดินน่ะไหลออกมาเลยนะทุกคนเป็นเหลืองๆแล้วมาต้องทำทุกวันนะของอดินอ่ะบ่สั่นก็ไปหาหมู่ หมู่ก็สิบ่เล่นนำลูกฉันอีกอ้ายเบลก็เลยต้องแบบว่าทำให้แบบนี้ทุกวัน พอเราปั่นหูให้ใช่ไหมน้องก็จะจั๊กจี้ทุกคนหัวบัดทีนี้จั๊กจี้มาก <laughs> มีลูกสองคนทุกคนว่าไม่ได้ลูกแฝดค่ะ ผู้หนึ่งเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดตัดเล็บเนี่ยตัดเล็บ ตัดให้พี่แล้ว เล็บมือเล็บเท้าเรียบร้อยอนามมาต่อเขาก็นั่งต่อคิวกันนะทุกคนต่อคิวแล้วก็ตัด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 ถ้าปั่นหูอย่างเงี้ยก็ต่อคิวพี่มาก่อนแล้วก็ตามด้วยน้องแบบนี้เลยทุกคนเออเนาะว่ามันมีลูกแฝดค่ะ แต่เบลชิลมากกับการเลี้ยงลูกอ่ะเพราะเราเลี้ยงมาตั้งแต่แรกเนาะเราเหนื่อยมามันจะเหนื่อยเฉพาะตอนคลอด6 เดือนปีหนึ่งหัดเดินอย่างเงี้ยเราจะสบายตอนที่ว่าเขาอายุโตแล้ว3 ขวบ6 ขวบอย่างเงี้ยเราสบายก็คือพูดอย่างเดียวให้เหตุผลแค่นั้น แต่ว่าอย่างอื่นอ่ะ มันจะเหนื่อยเฉพาะตอนแรกเบลเหนื่อยเหนื่อยนะทุกคน ยิ่งตอนมีน้องอนาเล็กๆอ่ะพี่อดินก็งอนว่าทำไมแม่ไม่นอนกับหนูทำไมแม่ต้องนอนกับน้องอย่างเดียว หนูนอนข้างๆก็ไม่ได้ น้องก็ร้องไห้ ถ้าน้องร้องไห้ พี่อดินก็จะนอนไม่ได้ไงทุกคนแต่ละตัวแต่ละตัวตื่นมาตี 3พี่อดินแบบแม่หนูหิวข้าวอ้อนเราทุกคน อยากให้เขาเอาใจป้าดตี 3นั่งกินสปาเกตตีคิดว่า <laughs> แล้วเบลก็ต้องให้นมอันนาทุกๆชั่วโมงใช่ไหมตอนที่เขายังเด็กๆอ่ะ เราก็ต้องทำทุกคน แล้วตัวเบลเองอ่ะหมอที่นู่นอ่ะเขาก็ไม่ได้แบบว่า fix อะไรเรามากมายนะทุกคน เรามาเรียนรู้เอาในหมอ Google นะเบลมาเรียนรู้เอาในหมอ Google แล้วก็สัญชาตญาณของเบลเลย ลูกร้องไห้ทีไรเบลก็เอานมให้กินเลยทุกคน ไม่ได้นับด้วยว่าชั่วโมงชั่วโมง แต่ว่าตอนกลางคืนน่ะเบลตื่นทุกๆชั่วโมง เขาก็จะให้เป็นเวลา เวลาชั่วโมงนึงก็ให้ละชั่วโมงนึงก็ให้กินนอนแล้วก็อึใส่แพมเพิร์สแค่นั้นเลยน้องอนาเนี่ยเลี้ยงง่าย เด็กสองคนนี้ไม่ค่อยยากแต่ว่าเราไม่ได้นอนแค่นั้นแหละทุกคนสบายขึ้นก็พูดก็คุยให้เหตุผลกันแค่นั้นเลยเบลอาบน้ำอาบท่าอะไรเรียบร้อยทุกคนปัดที่นอนให้ลูกแล้วเราก็มาเสริมความงามนะคะทาคงทาครีมนะเพื่อมื้อนึงเข้าไปพ้อบักน้อยๆ
พอเริ่มโตแล้วชีวิตก็จะสบาย
<laughs> อันนี้พูดเล่นนะทุกคนเผื่อเราไปเจออะไรที่มันแบบว่าดีต่อสภาพจิตใจเราอะไรเงี้ย <laughs> เขาก็จะดูแบบหน้าแบบเราก็ยังอ่อนนุ่มอยู่บ่เหี่ยวบ่หยางนะเขาก็จะได้แบบว่าโอ้ยังดีอยู่ยัง perfect อยู่ ถึงจะเป็นแม่ฮ้างแต่ก็เป็นแม่ฮ้างที่มีเสน่ห์ <laughs> แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ แม่ฮ้างลูกสองก็จริงแต่ว่าอันนั้นบ่สองเด้อันนั้นเด็ดคักเด้ <laughs> นะทุกคน <laughs> สำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บายบาย สวัสดีค่ะ